สวัสดีค่ะ มีเรื่องมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาใช้เครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์ ของจีนนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะเป็นไปตามกรอบเวลาที่ผู้บัญชาการทหารเรือนะคะได้ระบุไว้นะคะพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์นะคะได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าคณะกรรมการของกองทัพเรือเนี่ยจะสรุปผลนะคะภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนี่ก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะเท่าที่ตรวจสอบไปนะคะก็พบว่าคณะกรรมการพิจารณาในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำที่มีเสโอพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เป็นประธานนะคะซึ่งได้เดินทางไปที่จีนได้หารือกับ CSOC มาแล้วหลายครั้งนะจนที่สุดนะคะก็มีการสรุปนะฮะสรุปรายงานนะคะว่าคณะกรรมการก็มีความเห็นชอบนะที่จะให้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะเรือดำน้ำจาก เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ของเยอรมันที่เขาไม่ขายให้เนี่ยนะฮะมาเป็น CHD หกสองศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่จีนได้พัฒนาแล้วก็ผลิตขึ้นเองนะคะ แต่ว่านะคะการสรุปผลการพิจารณาของคณะกรรมการชุดที่เสทรเป็นประธานเนี่ยนะคะแม้จะสรุปผลแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ ส่งให้ผู้บัญชาการทหารเรืออย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่คณะกรรมการต้องการในขั้นสุดท้ายเลยก็คือรอให้ทางกระทรวงกลาโหมของจีนเนี่ยออกหนังสือรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่า จี เจ บี เนี่ยนะคะออกมาเสียก่อนเพราะว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าเครื่อง CHD หกสองศูนย์ เนี่ยนะคะเป็นโปรโตไทป์นะคะเป็นเครื่องที่จีนเนี่ยเพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ๆยังไม่เคยใส่ในเรือดำน้ำไม่ว่าจะเป็นของกองทัพเรือจีนเองหรือของประประเทศไหนนะคะก็จะใส่ให้กับเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยนี่แหละเป็นชาติแรกนะคะกับปากีสถานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องให้มี หนังสือรับรองมาตรฐานจากกระทรวงกลาโหมจีนมาก่อนนะคะเพราะว่าถ้ากระทรวงกลาโหมจีนเขา รับรองมาเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะกระทรวงกลาโหมจีนเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบด้วยซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่พลเรือเอกเชิงชายผู้บัญชาการทหารเรือได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเป็นอันว่าคณะกรรมการเนี่ยพร้อมที่จะเสนอให้มีการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์จีน CHD หกสองศูนย์ นะฮะแต่เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยรอใบเรียกว่าหนังสือรับรองมาตรฐานจากกระทรวงกลาโหมจีนก่อนแล้วขั้นตอนก็คือว่าถ้า ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะคณะกรรมการชุดของเสทรเนี่ยก็จะสรุปนะฮะแล้วก็ส่งให้ผู้บัญชาการทหารเรืออย่างเป็นทางการจากนั้นก็จะส่งให้กระทรวงกลาโหมนะฮะเพื่อที่จะส่งเข้าคณะรัฐมนตรีนะฮะแน่นอนว่าคณะรัฐมนตรีชุดของพลเอกประยุทธ์ซึ่งรักษาการอยู่เนี่ยคงไม่สามารถจะพิจารณาตกลงใจได้ว่าจะยอมแก้ไขข้อตกลงนี้หรือไม่เพราะว่า ข้อตกลงนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเป็น สัญญาระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือว่า จี ทู จี นะคะการจะปรับเปลี่ยนใดๆเนี่ยก็ต้องให้เป็น ระดับรัฐบาลเพราะฉะนั้นต้องเข้าครม.แต่ว่าครม.รักษาการของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่น่าจะพิจารณาตัดสินใจเรื่องนี้ได้นะวงเล็บหรือบางทีเนี่ยถ้าพิจารณาได้นะก็คงยังคงยังไม่อยากจะพิจารณาแหละนะคะเพราะฉะนั้นให้รอรัฐบาลใหม่ครม.ใหม่นายกใหม่เลยนะคะว่าจะตัดสินใจต่อเรื่องนี้อย่างไรนะคะจะอนุมัติตามที่กองทัพเรือเสนอมาหรือไม่นะคะว่าจะยอมเปลี่ยนใช้เครื่องยนต์จีนนะคะถ้า รัฐบาลใหม่ครม.ใหม่อนุมัติอันนี้กรณีว่าถ้าไฟเขียวตามที่กองทัพเรือเสนอมานะคะก็ จากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่ออนุมัติแก้ไขแล้วเนี่ยนะคะทางอ่า C อ่า CSOC ของจีนเนี่ยนะคะก็จะดำเนินการต่อเรือลำแรกนะคะเรือดำน้ำ ซี เอช อ่าขออภัยเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที อ่าของกองทัพเรือไทยที่อ่าเขาเรียกว่านอนแห้งอยู่ที่อู่ต่อเรือที่อู่ฮั่นมาข้ามปีแล้วเนี่ยนะคะก็จะดำเนินการต่อทันทีเลยนะคะก็จะเป็นช่วงของการใส่เครื่องยนต์อันนี้นะคะซึ่งย้ำกองทัพเรือย้ำนะคะว่าเครื่องยนต์นี้ไม่ใช่เครื่องยนต์เรือดำน้ำแต่เป็นเครื่องยนต์ที่จะไปปั่นนะคะเพื่อให้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่ของเรือดำน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครม.อนุมัติปุ๊บทางจีนเนี่ยเขาก็จะต่อเรือต่อเลยนะคะใส่เครื่องยนต์แล้วก็ทำให้ต่อโดยขั้นตอนนับจากการใส่เครื่องยนต์นะคะหลังจากมีการแก้เรื่องครม.อนุมัติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบเดือนนะคะกว่าที่เราจะได้เรือดำน้ำลำแรกก็ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอ้โหนะคะอีกนานเลยนะคะซึ่งนะคะตามกำหนดเดิมเนี่ยถ้าเป็นตามสัญญาเดิมเลยนะคะเรือดำน้ำลำแรกเนี่ยจะเสร็จก็คือกันยายนปีนี้แล้วนะคะสองห้าหกหกแต่ว่าได้มีการขอเลื่อนตั้งแต่ตอนที่เกิดโควิดที่อู่ฮั่นนะคะก็ขอเลื่อนเป็นเมษาสองห้า ห้าหกเจ็ด นะแต่จากนั้นพอเกิดเรื่องอ่ะเยอรมันไม่ยอมขายเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ให้กับทางจีนมาใส่ในเรือดำน้ำเราอ่ะตอนนี้ก็ยาวเลยนะฮะก็หยุดการต่อเรือแล้วก็เนี่ยแหละนะฮะมาเจรจาแก้ปัญหากันอยู่จนปัจจุบันนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะเมษาสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเรือดำน้ำต้องเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นนี่ต้องยืดไปอีกสองปีกว่านะฮะโอ้โหอันนี้ถามว่าใครรับผิดชอบจริงๆจีนต้องรับผิดชอบเพราะจีนเนี่ยแหละที่ไม่รอบคอบนะไม่คุยกับ เอ็ม ที ยู ไม่คุยกับเยอรมันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำให้เราเดือดร้อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเนี่ยปลายปีนี้หรือต้นต้นปีหน้าเราจะมีเรือดำน้ำมาใช้ในการดูแลผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะคะเป็นอาวุธในเชิงยุทธศาสตร์แล้วนะแต่ว่านี่นะทำให้เราเสียประโยชน์เสียเวลาแล้ว การที่คณะทางกองทัพเรือเนี่ยไปเจรจากับ ซี เอส โอ ซี เนี่ยเราก็เสนอเขาต้องเยียวยาเรานะฮะเยียวยาโอเคเยียวยาเราบอกว่าเฮ้ยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยเคยบอกเลยว่าก็อยากจะให้เขาเนี่ยให้เรือดำน้ำมือสองชั้นหยวนก็คือใหม่หน่อยนะฮะกับเราสักสองลำเอามาใช้ในการฝึกศึกษาเพื่อชดเชยนะคะกว่าที่เราจะได้เรือดำน้ำเนี่ยอีกตั้งสามปีนะฮะแต่ว่าจีนเนี่ยยังไม่ตอบตกลงในเรื่องนี้เลยนะฮะแต่ที่ให้มาเยียวยามาก็แค่ให้อะไรฟรีเป็นเวลาแปดปีนะจากเดิมที่ให้สามปีเป็นแปดปีเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูในรายละเอียดนะฮะเชื่อได้ว่าเดี๋ยวกองทัพเรือเนี่ยจะมีการแถลงชี้แจงนะฮะถ้ากรณีว่ามีการยอมที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะดูว่าทางจีนเขาชดเชยอะไรเรามาบ้างนะฮะอ่ะอันนี้เป็นกรณีว่ากองทัพเรือเสนอเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วรัฐบาลใหม่โอเคนะแต่ถ้ารัฐบาลใหม่ไม่โอเคเช่นกรณีว่าเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะฮะอ่าแต่ต้องดูว่าใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมถ้าเป็นพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะพลเอกประวิตรลุงป้อมเป็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือว่าแม้แต่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตามนะฮะ
ก็เชื่อได้ว่าโครงการนี้ก็น่าจะผ่านเพราะว่าพลเอกประวิตรเป็นคนผลักดันเรือดำน้ำจีนนี้มาตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าถ้าเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่ว่าจะเป็นพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะหรือว่าจะเป็น ในทหารท่านอื่นๆเนี่ยนะก็ต้องมาลุ้นเหมือนกันนะว่าจะไฟเขียวให้กองทัพเรือเนี่ยเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือเปล่าหรือว่าจะให้ยกเลิกเลยโอ้โหถ้ายกเลิกนี่ก็เรื่องใหญ่นะยกเลิกสัญญาเนี่ยต้องเป็นระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลเพราะว่ามันเป็น จี ทู จี ก็ต้องดูด้วยว่ากระทบความสัมพันธ์ไหมนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าได้เคยคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนตอนที่มาประชุมเอเปกเมื่อธันวาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมาแล้วว่าเออขอให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะเจรจากันนะให้ลงตัว ให้ต่อรองกันได้ให้จีนเขาตกลงเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าก็ยังคาราคาซังนะคะในเรื่องของการเยียวยานะคะแม้ว่าทางกองทัพเรือไทยเนี่ยก็ยอมแล้วนะคะยอมที่จะให้โครงการเดินหน้าด้วยการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาใช้เครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์ แต่ดูเหมือนทางจีนเนี่ยจะไม่ค่อยตอบสนองการเยียวยาให้เรามากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นต้องมารอดูนะคะว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีทางออกเรื่องนี้อย่างไรนะคะกรณีว่าถ้าไม่ใช่พลเอกประวิตรมาคุมกลาโหมเนี่ยนะคะก็ต้องมาลุ้นเหมือนกันนะคะแล้วที่สำคัญคืออ่าเรื่องปัญหาเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยก็คาดว่าจะต้องเป็นภาระหน้าที่ของผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปนะคะเพราะว่าพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยจะเกษียณราชการ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก นี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าที่มาเนี่ยนะคะมีปัญหารออยู่เต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้เรือสุโขทัยเรื่องของการ สรุปผล เรือหลวงสุโขทัยอับปางเรื่องการแก้ปัญหาโอ้โหอีกหลายเรื่องนะคะยุทโธปกรณ์ที่ถูกโจมตีนะคะจนมาถึงเรื่องของเรือดำน้ำนี่แหละนะคะเครื่องยนต์เรือดำน้ำนี่แหละว่าจะเอาอย่างไรนะคะที่จะทำให้กองทัพเรือไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ไม่เสียเปรียบนะแม้ว่าจีนเขาจะเป็นประเทศมหาอำนาจก็ตามนะอันนี้นะคะต้องรอดูนะว่าจะเป็นพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งถือว่าอาวุโสสูงสุดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งคนหนึ่งนะคะที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปหรือว่าจะเป็น เสโอนะคะพลเรือเอกชลทิศที่เป็น ประธานคณะกรรมการเรือดำน้ำชุดนี้แหละนะคะว่าจะได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นท่านพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเลยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคนที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่เนี่ยนะขึ้นมาเนี่ยรับรองว่ามี เขาเรียกว่าอะไรปัญหารออยู่มากมายเลยนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเบื้องต้นนี้นะคะรอทางกองทัพเรือสรุปผลอย่างเป็นทางการก่อนนะคะแล้วคาดว่าก็คงจะมีการชี้แจงกับสื่อนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะโดยขั้นตอนเนี่ยนะคะก็ต้องรอให้ทาง รัฐบาลนะคะใหม่นะมาพิจารณานะคะเพราะว่าครม.นี้ไม่น่าจะทันแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะต้องรอดูรายละเอียดด้วยนะคะว่าการที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใช้เครื่องยนต์จีนเนี่ยจะต้องแก้สาระสำคัญในตัวสัญญาหรือว่าจะเป็นแค่ข้อตกลงนะคะเพราะว่าจำได้ว่าทางกองทัพเรือเนี่ยเคยเปิดเผยว่าสัญญา ซื้อขายเรือดำน้ำเนี่ยนะคะกับทางที่ทำกับจีนในแบบจีน ทู จี เนี่ยระบุว่าใช้เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ของเยอรมันหรือเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะเทียบเท่าหรือสูงกว่าเหมือนกับว่าสัญญาเนี่ยเปิดช่องไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้เรื่อง เอ็ม ที ยู สามเก้าหก เนี่ยมันไประบุไว้ในข้อตกลงซึ่งเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยภาษาในเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปแก้ตรงนั้นมากกว่าหรือเปล่านะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแก้ไขสัญญาแต่ว่ามันจะมีข้อตกลงนะซึ่งต่อเนื่องจากสัญญาหรือเปล่านะอันนี้รอการชี้แจงอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือนะคะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะต้องแก้ไขสัญญาหรือว่าแก้ไขข้อตกลงเท่านั้นนะคะเพราะได้มีการเปิดช่องไว้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช่เป็นการแก้ไขสัญญาเนี่ยก็อาจจะอ่าอะไรอ่ะพิจารณากันง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้าแก้ไขสัญญานี่เขาบอกว่าเรื่องใหญ่พอสมควรนะคะแล้วก็ต้องดูด้วยว่ารัฐบาลจะโอเคหรือเปล่าด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะต้องรอหนังสือรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมของทางกระทรวงกลาโหมจีนนะคะที่จะรับรองเครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์ มาให้ทางกองทัพเรือไทยก่อนนะคะจากนั้นจึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุปและรายงานต่อกระทรวงกลาโหมเพื่อเตรียมนำเข้าครม.นะคะแต่ว่าครม.นี้คงไม่น่าจะพิจารณาได้นะคะก็ต้องรอครม.ใหม่เลยนะแล้วเมื่อกลับมาต่อเรืออีกครั้งนะใช้เวลาอีกถึงสี่สิบเดือนนะคะสี่สิบเดือนเนี่ยก็มากกว่าสามปีนะคะถ้าสมมุติว่าเริ่มต่อในเดือนกรกฎานะฮะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าทางจีนเขาบอกว่าขอเวลาอีกเล็กน้อยนะฮะกว่าที่กระทรวงกลาโหมจะบอกจะออกหนังสือรับรองมาตรฐานก็ไม่รู้ว่าอีกเล็กน้อยเนี่ยเป็นเดือนหรือหรือหลายเดือนหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะแค่สองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอส่วนนี้ก่อนแล้วถ้าเอ่อเริ่มกลับไปต่อเรือในสักเดือนสิงหาคมนะฮะก็ปลายปีหกเก้าเผลอๆจะข้ามไปเจ็ดสิบด้วยนะสี่สิบเดือนเนี่ยนะกว่าที่เราจะได้เรือดำน้ำลำแรกนะส่วนเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลยนะไม่รู้อนาคตเลยจริงๆนะว่าจะได้โผล่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้กองทัพเรือก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้นะแล้วก็เรียกว่าฟรีซโครงการเรือดำน้ำลำที่สองที่สามเนี่ยมาหลายปีแล้วด้วยค่ะอ่าวันนี้รายงานแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ